สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องดีๆของวอลเลย์บอลชายกันบ้างนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องแย่บ้างอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องเบี้ยเลี้ยงที่ทางกฤษดาเขาได้ออกมาพูดนะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนคือไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงของซีเกมเบี้ยเลี้ยงเอเชียนเกมเนี่ย rate มันก็จะประมาณนี้ทางกฤษดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรหรือไม่ ซึ่งจริงๆต้องเห็นใจนักกีฬามากค่าครองชีพเนี่ยมันมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันต่างไปเยอะจาก สิบ ปีที่แล้วนะครับ ได้ประมาณนี้มันจะอยู่กันไม่ได้เอา แต่ว่าเรามาพูดถึงความสำเร็จของวอลเลย์บอลชายไทยกันสักนิดนึงว่าเบื้องหลังนี่เลยครับโค้ชพักซึ่งคลิปนี้เราจะมาย้อนบทสัมภาษณ์ของทางโค้ชพักที่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเกาหลีใต้ ตอนนี้ไม่รู้คลิปอยู่ไหนนะครับหมายถึงว่าไม่ไม่รู้ว่าเว็บลิงก์ข่าวนั้นอยู่ไหน แต่ว่าผมเคยทำเรื่องนี้ที่ทางสื่อเขา สื่อเกาหลีใต้เองมาสัมภาษณ์โค้ชพักรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่โค้ชพักเนี่ยกลับไปยังประเทศตัวเองนะครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของโค้ชพักแล้วดูแล้วโค้ชพักเนี่ยจะชอบประเทศไทยแล้วก็ชอบชอบอยู่กับคนไทยหรือเปล่าไม่ทราบผมเห็นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงการซ้อมหรือว่าอะไรต่างๆโค้ชพักเขาก็มีความมีความน่ารัก มีมุมน่ารักน่ารัก เอาง่ายๆ อย่างเรื่องของใบเตยที่ตัวน้องกลับมาทำได้ดีอาจจะไม่ได้ถึงขั้นติดทีมชาตินะครับ แต่ว่าน้องก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ ก็มาจากโค้ชพักนี่แหละ เพราะว่าใบเตยเนี่ยก็ ไปก็คือไปคุยกับทางแคทเธอรีน ไปนั่งคุยกับแคทเธอรีนแล้วก็กับทางโค้ชพักโค้ชพักก็อาจจะให้ข้อคิดที่น่าสนใจ คือดูแล้วโค้ชพักก็พยายามแสดงความเมตตากับทั้งนักกีฬาหญิง แล้วก็นักกีฬาชายนะครับ ก็เป็นอะไรที่โค้ชพักเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่ทางแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยให้ความรักแล้วก็รู้สึกว่าให้ความนับถือมากๆ รวมไปถึงนักกีฬาด้วย บทสัมภาษณ์ของโค้ชพักในครั้งนั้นเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆนะครับว่าโค้ชพักเนี่ยเขา มองว่านักกีฬาชายไทยเหมือนเป็นลูกของตัวเอง แล้วก็ มีหลายทีมติดต่อมานะครับเป็นพวกทีมชาตินี้อะไรล่ะติดต่อมาหรืออาจจะเป็นสโมสรด้วย เพื่อที่จะให้โค้ชพักไปคุมทีม แต่ว่าโค้ชพักไม่ไปหลักๆ น่าจะเป็นทีมชาตินะครับ เพราะว่าเหตุผลของโค้ชพักก็คือไม่อยากคุมทีมชาติอื่น เพื่อมาเจอทีมชาติไทยเหมือนมาเจอลูกๆตัวเอง เขารู้สึกทำใจไม่ได้ แน่นอนนะครับว่ามาสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของโค้ชพักแล้วก็ความจริงใจด้วย เพราะว่าเขาก็มองว่านักกีฬาเนี่ยเป็นลูกๆ ดังนั้นเขาก็ แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็สอนนักกีฬาเต็มที่ถึงเรื่องอะไรต่างๆ คือในช่วงแรก ๆ เลยเนี่ยทางนักกีฬาของเราเจ็บบ่อย คือโค้ชพักก็เคยอันนี้สัมภาษณ์ที่สื่อเกาหลีใต้เช่นกันนะครับว่าเฮ้ยนักกีฬาเราเจ็บบ่อยนะ ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องของการ weight training หรืออะไรต่างๆ โค้ชพักก็เพิ่ม weight training ให้นักกีฬาก็ไม่มีอาการเจ็บหลังเจ็บเข่าหรือว่าอะไรอีกต่อไปนะครับร่างกายก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็ไปรวมไปถึงแท็กติก หรือว่าอะไรต่างๆ ซึ่งโค้ชพักเนี่ยก็ทำให้นักกีฬาเล่นกันดีขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็มี passion มีความตั้งใจมากขึ้น เพราะว่าโค้ชพักเอาจริงก็คือเป็นโค้ช FIVB นะครับแต่ว่าเราก็ต่อสัญญามาเรื่อยๆ แล้วก็ตัวโค้ชพักเนี่ยทำด้วยความตั้งใจจริงใจมากๆทำให้นักกีฬาของเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากที่รอบหลายๆ ปีนะครับไม่ว่าจะเป็น ได้แชมป์ ซี วี League เมื่อปีที่แล้วนี่ได้สอง สองสนามเลยปีนี้ได้สนามหนึ่งเรื่องการได้แชมป์ เอ วี ซี ครับอ่านี่ก็ได้แชมป์มานะครับหรือแม้ว่าจะไปได้ไม่ไกลหรือว่าอะไรก็ตามแหมเกือบจะได้ไปทางลัดไป วี เอล นะครับแต่ว่ามันยากอันนั้นเราก็รู้ดีแล้วก็ได้ซีเกมเรียกว่าความสำเร็จเริ่มมาที่นักกีฬาชายแล้วก็ทางนักกีฬาชายนี่ก็ได้สปอตไลท์ <laughs> ได้สปอตไลท์ส่องมาที่ตัวเองบ้างซึ่งถามว่า นักกีฬาชายได้กระแสจากวอลเลย์บอลหญิงไหมก็ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะช่วงที่เราเราก็คือดูนักกีฬาหญิงแล้วอยู่ถ้าเกิดว่ามันมีไม่มีทัวร์นาเมนต์เราก็ดูเยาวชนบ้างดูนักกีฬาชายบ้างแต่ว่านักกีฬาชายก็สามารถเรียกกระแสได้เช่นกันจากที่ได้คว้าแชมป์แล้วก็ล้มทีมต่างๆได้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วใครจะเชื่อนะครับว่าโค้ชพักจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้เพราะว่าตอนอยู่เกาหลีใต้ก็คงจะไม่ได้เห็นมุมอะไรขนาดนี้นะครับแต่ด้วยที่อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกลักษณะของคนไทยเป็นอะไรที่ผ่อนคลายด้วยโค้ชพักเนี่ยช่วงซ้อมๆก็อาจจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อาจจะเคี่ยวเข็นกับนักกีฬาแต่พอแต่ว่าช่วงนอกเวลาก็อาจจะมีผ่อนคลายเพราะว่าทางคนไทยก็เป็นคนเฮฮาหรือว่าอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับโอ้โหก็เนี่ยครับผมเป็นเรื่องของอาจจะมองว่าคือหลายคนผมเห็นคอมเมนต์นะครับว่ามองว่าเป็นบิดาแห่งวอลเลย์บอลชายไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าปลุกผีอีกครั้งหนึ่งสำหรับวอลเลย์บอลไทยที่ห่างหายจากความสำเร็จไปนานมากๆนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าโค้ชพักเนี่ยจะคุมทีมได้นานอีกมากน้อยแค่ไหนถ้าสมมุติว่าโค้ชพักไปคุมไม่ได้คุมทีมชาติไทยเนี่ยเขาจะคุมหรือเปล่าเขาจะคุมทีมอื่นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเคยประกาศแล้วนะครับว่ามองนักกีฬาชายเหมือนลูกๆนะครับไม่อยากทำทีมอื่นเพื่อมาปะทะกับทีมไทยสมมุติว่าโค้ชพักไม่ได้คุมทีมชาติไทยต่อก็อาจจะไม่ได้คุมทีมอะไรอีกเลยอาจจะกลับไปอยู่ เอฟ ไอ วี บี ไปทำนู่นทำนี่ก็มีความเป็นไปได้แต่จริงๆแล้วอุปสรรคของโค้ชพักซึ่งเคยสัมภาษณ์ กับทางสื่อเกาหลีใต้คือเขาสัมภาษณ์กันหลายรอบนะครับก็คือเรื่องของ การที่ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากบางสโมสรจากโค้ชบางสโมสรนะครับบางทีเหมือนคุยกันไม่ค่อยสนิทใจหรืออะไรด้วยแต่ว่าโค้ชพักก็บอกว่าถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการเนี่ยเขาก็จะออกเขาก็คือเขาก็ทางสมาคมก็คงจะเปิดทางให้ส่วนหนึ่งนะครับทำเต็มที่เขาเขาก็ทำงานแบบสไตล์ทันสมัยนะครับขณะที่ของเราเนี่ยการที่โค้ชพักพูดแบบนี้แสดงว่ามันมีความไม่ทันสมัยหรือก็ มันมีลมอะไรบางอย่างที่ทำแล้วมันติดนะครับมันก็เป็นด้วยสไตล์ไทยๆนี่แหละ หวังว่านะครับส่วนตัวเองผมก็หวังว่าอยากจะให้โค้ชพักเนี่ยยกระดับทีมชาติไทยไปอีกขั้นหนึ่งแต่นะครับผมมันมีสิ่งที่ไม่เอื้อหลายอย่างเรื่องของระบบไทยแลนด์ลีกเนี่ยมันก็แย่นะครับก็คือทำให้นักกีฬาชายของเราค่อนข้างลำบากเลยแล้วก็เรื่องของกีฬามหาวิทยาลัยหรือทัวร์นาเมนต์อื่นซึ่งโค้ชพักก็เคยบอกไว้นะครับบางทีโปรแกรมมันชนจะเรียกมาเนี่ยอ้าวติดแข่งให้มหาวิทยาลัยใช่งั้นก็เป็นเรื่องของทุนอะไรต่างๆโค้ชพักก็ต้องสู้กับระบบของไทยเต็มที่เหมือนกันบางทีมันก็เป็นบางบางอย่างเราอาจจะอยากปรับก็ได้แต่ว่าปรับไม่ได้นะครับเพราะว่าเล่นให้มหาวิทยาลัยก็จำเป็นเพราะว่าเรียนทุนเขาบางเนี่ยแหละครับผมบางอย่างโค้ชพักก็พยายามจะ ไฟท์มันมันไม่ได้ก็ต้องปรับบ้างก็คือต้องปรับเข้าหากันทางสมาคมก็ต้องพยายามเอื้อให้โค้ชพักทำงานง่ายๆด้วยให้มันง่ายขึ้นอาจจะไม่ได้ทั้งหมดโค้ชพักก็อาจจะต้องยอมผ่อนผ่อนหรือว่าอะไรบ้างซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันทำได้ดีขึ้นก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าโค้ชพัคยังคุมต่อซึ่งเราก็หวังไว้แหละว่าให้คุมนานๆเพื่อที่จะได้ยกระดับนักกีฬาถ้าไปถึงระดับเอเชียเอาแค่ระดับเอเชียก่อนนะครับผมเชื่อว่านักกีฬาของเราน่าจะได้มีไปแข่งต่างประเทศบ้าง <laughs> ถ้าไประดับระดับ top top หรืออะไรเนี่ยโอ้โหอีกนานเพราะว่าในวอลเลย์บอลชายเนี่ยตอนนี้จีนก็โอ้โหน่ากลัวเลยญี่ปุ่นเนี่ยก็ดีเกาหลีใต้อาจจะยังยังเงียบๆอยู่แต่ว่าอิหร่านเนี่ยโหดเลยเพราะว่าในเยาวชนเขาได้แชมป์โลกมาด้วยนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันยังไงก็ตามนะครับก็หวังว่าจะมีแสงสว่างสำหรับวอลเลย์บอลชายให้ดีมากขึ้นเพราะปัญหามันเยอะนะครับเยอะกว่าวอลเลย์บอลหญิง ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ